มาคีบตุ๊กตาค่ะทุกคนด้วยงบห้าร้อยบาท
ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าจะได้ไหมเฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้ เฮ้ย
เกือบแล้ว
มามาอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่ลุงเชียร์พี่ลุง
หนู อยากได้เพนกวิน
เชียร์พี่ลุงเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไหว้ตู้คีบแล้วค่ะล่าสุดค่ะต้องได้น้องไอซ์ต้องได้ตุ๊กตาวันนี้
ภาษาใจมาดิคะ
อ่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้อ๋อมาดูว่าจะได้ไหมวันนี้
ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าจะได้ไหม
หนูเอากล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
ไม่พี่ดาวเลือกก่อนพี่ดาวขอคนแรกเออพี่จะทำเป็นตัวอย่างให้หนูดูนะคะ
อ่ะทำยังไง มาดูทุกคนนะ นี่เขาแตะตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อเราเสียบเสียบเสียบข้างบน เอ้ย เล่นไม่เป็น อ๋อ โอเคขอบคุณ
โอ้ยโอเคขอบคุณค่ะ
มาดูมาดูอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเร็ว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 
เอาตัวไหนอ่ะเธอ
ลงเลยลงเลย
มันได้แล้วเหรอล็อกอ่ะ
ลง
เอาเอาเอาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ไอ้น้องไอ้
คีบเลยเอา
เรียบร้อย
เอาตรงนี้
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
อุ้ยพี่ดาอยาก
ขอแก้ตัวอีกรอบนึง
ขออีกรอบนึง
หนูเอาอันนี้ กด
ทีเดียวพอแล้ว กดใหม่อ่าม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 า
เอาตัวใกล้ๆสิพี่ดาว
ตัวริมนี่ไง
มาลุ้นมาลุ้น เอาหนึ่งสอง ไป ได้ไหมอุ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาเดี๋ยวให้น้องไอซ์บ้างให้น้องไอซ์บ้าง
เอา
หนูจะคีบตัวนี้
มามามา
เอาตาเธอเดี๋ยวฉันเสียบให้ เอา
อ่ามาดูนะ
มาดูว่าน้องไอซ์จะหยิบได้ไหม
อุ้ย
เธอไม่เลงเลยเหรอไอซ์
มันเล็ง
อ่า
มันเลงยังไงอะเธอควรเลงก่อนไหมมาดูพี่ดาวดูดูพี่ดาวอันนี้ดูน้อยๆน่าจะได้ง่าย
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัว
ไป เอาตัวนี้ตัวนี้ อ่าหนึ่งสอง เร็วเร็วเร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึงกดเฮ้ย ไออยากได้อะไร
น้องไอซ์อยากได้ตัวนี้น้องไอซ์ฝากความหวังไว้ที่พี่ดาวพี่จะสู้เพื่อนหนูค่ะ
อ่ะน้องไอซ์มามามาลุ้นมาลุ้นน้องไอซ์ เร็ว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 
เออ กดเลย
เดี๋ยวสิลูก
ใจเย็นใจเย็นต้องต้องใจเย็นลูก
ได้ยังลูกตำแหน่งอ่ะ
อ่ะลองดู
คีบเลย
โอ้ ยดาว
พี่ดาวไม่คีบ
กล่องมันยากอ่ะเอาอีกรอบนึง
มาเดี๋ยวเราเราทำให้มา
เลี้ยงข้างบนน่ะ
ความหวังอยู่กับพี่ลุงแล้วค่ะเดี๋ยวให้พี่ลุงคีบ
อะไรนะ
เราต้องคีบอันอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อ มันจะคีบยังไงเราอยู่ข้างล่าง
น้องไออยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัว
กล่องสุ่ม
เพนกวิน
มา
เอาเป็นกำลังใจให้พี่ลุงเชียร์พี่ลุง
หนู อยากได้เพนกวิน
เชียร์พี่ลุงแล้วสวดนะโมเลยลูก
นะโม สะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
กองเชียร์เรา
ที่ประเทศ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องไอ้
เฮ้ย โอ้โห
พี่ลุงไม่ทำแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวพี่ขอ
ต่อต่อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไหว้ตู้คีบแล้วค่ะล่าสุดค่ะ เฮ้ยน้องไอ้
โอ้ย ทำไมมือมันอ่อนจังวะ มาเราจะเอาจนได้แหละ
กล่องนี้มันจะห้าร้อยบาทเลยเหรอลุง
ว่าน้องไอ้ พี่ลุงจะเอาให้ได้
พี่ลุงอ่ะต้องเอาอันใกล้ๆ
อ่ะอันนี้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 
มาลุ้นกันค่ะทุกคนใครว่าได้กดหนึ่งใครว่าไม่ได้กดสองมาค่ะจะได้ไหม
ต้องไปเอาทองถ้าเกิดไม่ได้หนูหนูไม่ยอมนะ
เออ
ถ้าไม่ได้หนูขอกุญแจพี่หนูขอกุญแจหยิบเอามาเลยนะ
เออ
เฮ้ยดูตัวนี้
ฉันเล่นให้
มาดูมาดูตัวนี้เอาดาว อุ้ย
พี่เลย
ล็อก
รู้ละพี่ดาวรู้ละเอาตัวนี้
มาลองดูมาลองดู
พี่ดาว
นี่ครับเขาจะเอาให้ได้เลย ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าจะได้ไหมอ่ะดาวเลย ล็อก
ทำไมมันยากจัง
ต้องถึงมือพี่ลุงแล้วแหละห้าร้อยบาทเราจะไม่ได้อะไรเลยเหรอทุกคนอุ้ยสีม่วงสวยมากตัวนี้อ่ะ
หนูชอบสีม่วงพี่ดาวอย่ามาเล่น
มาดูนะน้องไอ
น้องไอว่าจะได้ไหม
ได้แน่นอน
มาดูนะหนึ่งสอง
เออพี่เลย
โอ้ย
ว่า
ดาวตัวเล็กไหมเราว่าเราไปตัวเล็กก่อนดีกว่า
ตอนนี้เงินเหลืออยู่ที่สี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ
มา ตัวนี้ตัวนี้มันดูง่ายอุ้ยเหลือตั้งสี่ร้อยกว่าบาท
ให้มันโดนคอแล้วก็โดนตูดก่อน
มา
ตัวนั้นอะเหมาะสุดเลยตัวนั้นอะ
อ่ะ
ให้โดนคอก่อน
ให้โดนคอ
มาดูนะดูตัวนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตั้งแล้วอย่างนี้จะได้ไหม
อาลาฮาซามาซาบูโตตะกาวา
มานะ เฮ้ย เฮ้ย เอาตัวนี้ไหม มามา
ตอนนี้เงินห้าร้อยบาทยังไม่ได้ตุ๊กตาเลย
ตัวนี้มีโอกาสได้อยู่นะดาว
วันนี้เราจะได้ไหมมาลุ้นกันได้กดหนึ่งไม่ได้กดสอง
เฮ้ย ดาวดาว
ไอ้
เฮ้ย
เอาตัวเล็กได้ตรงนี้ดีกว่า
อุ้ยตัวนี้นี่แบบนี่เลยอ่ะนี่เดินเดี๋ยว
มันปล่อยเร็วเกินนะลุง
มือมันอ่อน
มันกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่าตู้คีบเนี้ยต้องได้น้องไอซ์ต้องได้ตุ๊กตาวันนี้
อุ้ย ท่าได้พอดีเลยเนี่ย
สงกรานต์นี้สาดน้ำทำไมก็สาใจมาดิคะ
อ่าเฮ้ย
เฮ้ยน้องไอซ์ได้แน่นอนตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้มาแล้ว
ดีใจไหม
ได้แล้วค่ะหนึ่งตัว
เชิญหน่อยค่ะอันนี้ของพี่ดาวค่ะ
ของหนูค่ะ
ของพี่ดาวคะ
ของห่นูค่ะ
แย่งกันเลย
ตัวที่สองจะได้ไหมคุ้มแล้วเว้ยคุ้มแล้ว
เอาตัวพี่ลุงเอาตัวที่ใกล้ๆหลุมอ่ะ
สาม
สอง
สอง
เฮ้ยไอ้
อุ้ย อีกนิดเดียวมามามา
เอาตัวตัวนี้ถ้าได้ของพี่ดาวนะ
ไม่อะอันนี้ของพี่ดาว
<laughs> โยนให้พี่ดาวเลย
ไม่ถ้าได้ตัวนี้ของพี่ดาว
มา
เราต้องสู้คุรามิเธอต้องหันมาให้ฉันนะฉันเป็นเจ้าของของเธอ
มา
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ สามร้อย
สามร้อยสิบเราเพิ่งใช้ไปร้อยร้อยเก้าสิบเอง
อุ้ยถ้าได้ตัวนี้ของพี่ดาวนะ
ไม่อันนี้ของพี่ดาว
<laughs> หนึ่ง
เราเหลือสองร้อยเก้าสิบ
น้องไอ้น้องไอ้มาเร็ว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 
เราเหลือสองร้อยเก้าสิบ
อุ้ย ดาวดาวดาว
ต้องได้สิเราต้องเอาตัวนี้ ร้องไห้แล้วค่ะล่าสุด ต้องได้แหละวันนี้ต้องได้แหละตัวนี้อ่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้หนูยอมเลยนะ
ดูนะ มา
นะ
หนูไม่ยอมง่ายๆเลยนะไอ้คูลม
เฮ้ย
อุ้ย มาเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียว
ไอ้ ตู้นี้จะได้ไหม
แต่วันนี้เราต้องได้ถ้าเกิดไม่ได้คือเราต้องได้หนูว่าเราเปลี่ยนเป็นอันอื่นเถอะ
อ่ะเปลี่ยนเป็นอื่นหน่อยดีกว่าไปตามเราไป
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกับกล่องสุ่มตัวนี้ค่ะ
ล็อกโต๊ะ น้องไอซ์อยากได้ตัวนี้เหรอ มาลุ้นกันมาลุ้นกันอ่าหนึ่งสอง ไป อุ้ยล็อก อุ้ย อุ้ย
พี่ลุงต้องเอาตัวบนนะตัวบนอ่ะมันได้แต่ว่า
ตัวไหนตัวไหน
ตัวกล่องที่มันอยู่ข้างบนอ่ะถ้าข้างล่างอ่ะมัน
ตัวนี้ โอเค
ถ้ามันทับกันอ่ะมันมันขึ้นยาก
เรารู้เรารู้อยู่ ร้อยหกสิบจะเอาให้หมดเลย
จะเอาให้หมดตู้หรือว่าเอาให้หมดเงิน
นะ
ถ้าเกิดเราได้สองกล่องคือหนูเอาสองกล่อง
เอาให้มันได้ก่อนลง
เอาตัวข้างบนเลยแหละ
นั่นแหละ
ฉันว่าตัวนี้น่าจะได้สุดแล้วเนี่ย
อุ้ยมันได้ท่าได้ทางแล้ว
เฮ้ย เอาไหมสู้ต่อนะ
เอาตัวอยู่
นะ
ปล่อยลงมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้
เกือบแล้ว
มามาอีกรอบหนึ่ง
ราคาสินค้านะคะตัวนี้กล่องสุ่มหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
อุ้ยหนึ่งพันเลยเหรอ
เออนี่ไงราคาสินค้า
อุ้ย
หนึ่งพันห้า
ดาว
เราต้องสู้
เฮ้ย
พี่ลูก
เฮ้ยดาวตัวนี้มีโอกาสนะ อุ้ย มาน้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้
พี่ลูกหนูว่าเอาตัวที่มันตั้งๆแบบนี้อ่ะ
เอาล่ะเจ็ดสิบ
พี่ลูกเอาตังแบบนี้อ่ะ
มายังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่
ได้อีกเจ็ดรอบสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดาวเริ่มเริ่มมีแล้วเริ่ม
ไอ้ใกล้แล้วไอ้
ได้แล้ว
ใกล้แล้วไอ้
เหลืออีกสิ
เอานะตัวนี้นะ สามสองไป
เงินเหลือแค่สามสิบบาทอ่ะ
ไม่เป็นไรเราจะสู้ลูกสามสิบบาทสุดท้าย
สามสิบบาทสุดท้าย
น้องไอซ์เราจะสู้เราจะสู้เราสู้
เริ่มหน้างอย เริ่มหน้างอยแล้ว
ถ้าเกิดหนูไม่ได้หนูจะเอาตัวนี้
<laughs> มาลุ้นกันทุกคน น่าจะตาสุดท้ายแล้วน้องไอซ์ลุ้นตาสุดท้ายแล้ว
ตาสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
ตาสุดท้ายแล้ว
เออ
ห้าร้อยบาท
หนูว่าเราซื้อกล่องสุ่มดีกว่า
ตาสุดท้ายในรอบนี้
มานะตัวนี้นะ
เราจะไปต่อหรือว่าได้หยุด
ตาสุดท้ายตาสุดท้าย โอ้โห แมว ได้มาตัวเดียวไหนพี่ขอดูนะ ไหนขอดูนะ
ห้าร้อยบาทค่ะ
มาอาดิน้องไอซ์
ภารกิจของเราห้าร้อยบาทได้หนึ่งตัวดีนะได้
ตัวนี้เท่าไหร่
ราคาตัวที่เราได้นะคะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท ขาดทุนไปสองร้อยห้าสิบ
ผิดหวังไหม
ผิดหวังแต่ได้ตอนนี้นะ
ต้องห้ามหายนะคะ เพราะว่าพี่ลุงตั้งใจคีบให้เลยนะคะ
ค่ะ หนูไม่ทำค่ะ
ต้องรักษาดีๆเท่าชีวิตเลยนะคะ อันนี้คือตัวแทนของพี่ลุงแล้วก็พี่ดาวนะ
ท่องนะโมตัสสะก็แล้ว
ท่องอิติปิโสนะโมตัสสะก็แล้ว
จะเก็บไว้ทำอะไร
เก็บไว้
เป็นที่อะไรคะ
ที่ระลึก
ที่อะไรนะ ตอนไหนอะ
เผื่อตอนคิดถึงพี่ดาวก็จะได้เกาะ
เอ้ย